ใหม่ Honda นะครับ ต้อง run-in ประมาณ 1,000 โลนะครับ หรือว่า สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เดี๋ยว ผมไม่ได้มารีวิวนะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกหรือว่าเตือนน้องๆแล้วกันนะครับ คนที่ ออกรถใหม่ไปนะครับ แล้วก็เป็นวัยรุ่นใจร้อนนะครับ รีบนะครับ อยากลองว่าสุดเท่าไหร่นะครับ คันนี้เป็นเวฟ 110i นะครับโฉมใหม่ล่าสุดปี 2021 นะครับโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ วิ่งได้ 1,000 โลนะครับ แล้วนะครับมีเสียงดังในเครื่องยนต์ดังกระกักกระกักนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิป เสียงให้ดูแล้วกันนะ ครับเดี๋ยวท่านลองฟังดูนะครับ ว่ามันเป็น อะไรนะครับ คือตอนนี้ ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คืออยากฝากเตือนน้องๆนะครับ ออกรถใหม่นะครับ อย่าเพิ่งลองจนแบบ รอบตัดจนแบบยาวๆนะครับ อย่าเพิ่งลองนะครับ เพราะว่ารถใหม่ Honda นะครับ ต้อง run-in ประมาณ 1,000 โลนะครับ หรือว่าประมาณ1อาทิตย์นะครับคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ อยากให้น้องๆนะครับ ฝากเตือนแล้วกันนะครับ เป็นคลิปฝากเตือนแล้วกันคลิปนี้นะครับ ก็คือถ้าใครรถมีปัญหานะครับ ก็น่าจะเกิดจากตรงนี้แหละนะครับ คือมันมีเสียงดังกัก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 เวลาเราเร่งเครื่องครับ เราเบิ้ลเครื่องอะนะครับ นี่ครับคือเหตุผล ผมไม่แน่ใจชัดหรือเปล่าเห็นไหมครับ เนี่ย เป็นเส้นนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ นี่ก็ฝากให้น้องๆนะครับ ระวังนิดนึงนะครับรถใหม่นะครับ เพิ่งออกไปนะครับ อย่าเพิ่งซัดนะครับ ขับสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถามว่ารถ Honda น่ะเขารับประกันอยู่ก็จริงนะครับ แต่ว่า อยากให้มันอยู่กับเรานานๆนะครับ เราซื้อรถใหม่ไปสักคันนึงอ่ะ เราจะอยากรื้อเครื่องไหมนะครับ ฝากเตือนน้องๆนิดนึงนะครับ ถ้าใครอยาก ลองความเร็วแบบสุดเท่าไหร่นะครับ ก็ให้น้องๆนะครับ จอดไว้รถไว้หน้าบ้านนะครับ แล้วก็มองซ้ายมองขวานะครับ ดูข้างบ้านนะว่ามีคนอยู่ไหมนะครับ แล้วก็เข้าไปในห้องน้ำนะครับ แล้วก็ ปิดประตูได้แน่น ปิดหน้าต่างได้แน่น แล้วก็ตะโกนบอกว่า อยากลองรถโว้ยอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เดินออกมานะครับ รถเราก็ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ รถไม่มีปัญหานะครับ เก็บกดนะครับ <laughs> ขำๆนะครับน้องๆอย่าทำตามนะครับ ฝากเตือนนิดนึงนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็คือฝากเตือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ออกรถใหม่นะครับของรถ Honda นะครับก็ สัก1,000 โลแล้วกันนะครับ run-in ให้มันก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปซัดนะครับเพราะว่ารถใหม่ ทาง Honda เขาก็ไม่ได้ลองจน สุดเหมือนเรานะครับคือเขาแค่ลองแค่สตาร์ทเครื่อง นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ส่งมาให้เราแล้วนะครับเขาไม่ได้ลองวิ่งลองอะไรนะ ก็อยากให้น้องๆรักษารถนิดนึงนะครับดู นี่ครับคือเหตุผลที่มันดังนะครับดังกักกักกักนะครับ หลายๆท่านคงเป็นแหละเพราะว่าเห็นคอมเมนต์เข้ามาถามเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมมันชัดมากเลยนะครับ คือมันเป็นลูกเป็นรอยอะครับแต่แหวนอะไรไม่ติดนะแหวนคือแหวนปกติเลย ลูกก็ปกตินะครับ ก็ใครมีเสียงนะครับก็ลองเข้าไปที่ศูนย์ Honda ได้เลยนะครับแต่ก็ฝากน้องๆนะครับวัยรุ่นสายซิ่งสายแรงนะครับ อย่าเพิ่งแรงนะครับใจเย็นๆนะครับรอสักอาทิตย์หนึ่งหรือว่า1,000 โลก่อนนะครับค่อยซัดนะครับค่อยลองยาวๆนะครับถามว่าลองอ่ะลองได้นะสักโลอะไรเงี้ยลองแบบป๊อดพอรู้ว่าเร็วเท่าไหร่แล้วแล้วก็ผ่อนซะนะครับอย่าไปกดแช่จน5 โล10 โลอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับรถใหม่นะครับอยากให้น้องๆ run-in นิดนึงเนาะเพราะว่าเครื่องยนต์อ่ะเขารับประกัน3 ปีนะครับหรือ 30,000 โลนะครับ ถามว่า Honda เขาก็ รับประกันอยู่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเคลมให้นะ ว่าดูจากลักษณะแล้วนะเพราะว่ารถได้แค่1,000 โลเองนะครับ ก็ฝากเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับประมาณนี้ครับสั้นๆนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ฝากนิดนึงนะน้องๆนะอย่าพึ่งนะครับ ก็ใช้ เบาๆไปก่อนสักอาทิตย์นึงครับกั้นใจนิดนึงนะครับพอมันได้ที่แล้วก็ เต็มที่ได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับอัดยาวๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ